สวัสดีครับ ผม Handheld Man วันนี้ผมจะมารีวิวเกมหัวร้อนขึ้นหิ้งอย่าง Sekiro Shadows Die Twice ที่เป็นเกมอันดับหนึ่งในดวงใจของผม การนำเสนอของเกมนี้ จะมาในธีมญี่ปุ่นที่มีsetting อยู่ในยุคเซนโงคุ ยุคแห่งสงครามที่เป็นที่เลื่องลือ ยุคที่ซามูไรเฟื่องฟูที่สุด ยุคที่มีขุนศึกและจอมพลได้เฉิดฉายและโลดแล่นอยู่อย่างมากมาย ฉากและตัวละครในเกมนี้เรียกได้ว่าทำออกมาได้แทบจะไร้ที่ติ level design เนี่ย เรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับเพราะ level design ของ FromSoftware นั้นเรียกได้ว่าเป็นผลงานศิลปะชิ้นโบแดงเลยทีเดียว และเป็นอีกจุดเด่นของเกมค่ายนี้เลย เรื่อง gameplay ผมอยากจะบอกว่าเกมนี้มันบังคับ parry ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวเกมมันก็ไม่ได้บังคับเราตรงๆหรอก แต่ถ้าคิดว่าจะหลบเป็นหลัก แล้ว parry เป็นตัวเลือกที่ 2 เหมือนเกมอื่นๆ ชีวิตคุณจะรันทดขึ้นเป็นอย่างมาก อาวุธที่เราจะได้ใช้หลักๆนั้นมีอยู่ 3 ชิ้น 1. ดาบจำตัวที่องค์ชายได้มอบให้เราตั้งแต่ต้นเกม ซึ่งเราจะได้ใช้มันเป็นอาวุธหลักไปจนจบเกม เราก็ยังมีอาวุธที่ 2 คือแขนกลนินจา อย่างที่ 3 ดาบไร้คาดชิ้นนี้เป็นอาวุธที่มีผลกับเนื้อเรื่องนะครับ ถ้ามีโอกาสเตรียมตัวให้พร้อมลองเองเถอะครับ เชื่อผมมันคุ้มค่าจริงๆ